กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรตอนนี้นะครับปีใหม่แล้ววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านแรกที่ผมจะไปจะได้พระอะไรบ้างไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับไป ดีแล้วครับที่ทำให้เป็นรู้ราคากันแบบนี้เพราะตอนนี้คนก็อยากรู้ราคาอยู่แล้วว่าพระตัวเองเท่าไหร่เล่นกันทำไมถึงเล่นกันทำไมถึงไม่เล่นกันหาคำตอบกันอย่างที่ผมเดินทางออกไปอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแบบเดียวกันที่ได้รับมาตกทอดมารู้บ้างไม่รู้บ้างคือบางคนยุคคุณพ่อเช่าพระนะไปเช่าแบบในลักษณะที่ไม่ได้มีการประกันเจอกันฉันอย่างเงี้ยเจอกันเฮ้ยเธอมีพระฉันมีพระแลกกันดูชอบเองกลายเป็นว่าบางคนก็มีสะสมติดของปลอมมาบ้างของแท้มาบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม ทำบุญ ใช่ใช่ เออ เออ เอาผิด อืมอันนั้นคือด้วยความที่ไม่รู้นะ
แล้วดั้งเดิมคุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นแม่กลอง
คนแม่กลองเพราะเชื่อไหมว่าบางทีพูดมาแบบนี้บางทีพูดถึงเรื่องจังหวัดของคนเก็บก็อาจจะมีพระในหน้าหรือพื้นที่ตรงนั้นมีอยู่บ้างอะไรเงี้ยเราก็จะเคยเจอกันตลอดที่ว่าไปทำงานในพื้นที่เก่าๆแก่ๆวิ่งงานอะไรต่างๆบางคนก็ได้ไปเช่าตามวัดบางทีพระองค์เดียว
ครับ แต่พอดี
สามสี่ พันแต่ว่ารวมกันเยอะๆ สามสี่ หมื่นบางทีคนมาขายผม
อืม
happy แล้วนะเขาก็ happy แล้วอยู่ที่หน้าพระเขาจริงๆอะแหละมีคือวันนี้ อี พี เนี้ยผมว่าเป็นเป็นเหมือนกับมานั่งพูดคุยกันเรื่องจริงอะนะที่ว่าอ่ะอย่างของพี่ไม่เคยรู้พระเลยที่สับสนมียังไงบ้างอะพี่แบบที่ที่ที่หาเน็ตในเน็ตเองอะไรเงี้ยหาข้อมูลเอง
คือเราเองเรา ก็อย่างเช่นตระกูลพระอะไรนะพระพระหล่อโบราณเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันแท้เนี่ยมันมันต้องตรงไหนนะแล้วต้องมีมีอธิบายถึงวิธีการเทพิมพ์เราก็แล้วมันก็ดูแล้วมันก็ยังไง
มันแท้ที่ตรงไหน แท้เก๊ในพระหล่อโบราณปัจจุบันนี้วิธีการสร้างพยายามที่จะทำให้การสร้างอ่ะมันเหมือนกันกับของแท้เลยแต่อาจจะผิดด้วยหนึ่งโลหะสองพิมพ์ที่มันหดกว่าตำหนิอะไรต่างๆนิดหน่อยแต่โดยรวมถ้าให้ไปดูประกบถ้าให้ไปดูทองเหลืองเก๊ก็ทำมีทั้งเกรดดีมากดีน้อยไม่ดีเลยเก๊เก่า
อืม
mirror แบบหลักร้อยองค์คือคือมีทุกอย่างต้องบอกก่อนอย่างนี้เพราะนั้นประสบการณ์จึงสำคัญผมเชื่อว่าคนที่เห็นพระมากๆก็ก็คงก็คงจะจะแยกแยะได้เป็นแบบไหนแบบไหนใครเล่นแบบไหนไม่ต้องทะเลาะกัน
เออน่าจะ เหมือนอย่างสุดท้ายกลายเป็นว่าสภาพพระที่มันผ่านระยะเวลามาหรืออาจจะ ไม่ได้รับการดูแลคมชัดต่างๆในแง่ที่ว่าด้วยสายตา
ประเมินไม่ถูก
ถูกสายตาเราเราดูไม่ออกอยู่แล้ว
เข้าใจก็ในกรณีที่เวทพระก็ก็ดูตามสภาพถูกไหมแต่จริงๆก็ศึกษาได้เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่าการศึกษามันก็เนี่ยอย่างช่องผมเนี่ยคนก็อาจจะมาดูว่าวันนี้บูมได้อะไรแล้วทำไมมันถึงเล่นแล้วมันได้ตังค์ซึ่งเรื่องเก๊แท้เราก็คุยกันเรื่องหนึ่งเรื่องได้มาซื้อมาขายก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่มาที่ร้านผมผมจะบอกว่าพี่เราพระก็ดูส่วนเรื่องพระแต่ใจอย่ามาคุยกันก่อนเพราะว่าผมไม่ได้คุยกับทุกคนที่ว่าจะต้องมีพระแท้นี่พระไม่แท้บางทีผมยังช่วยเลยมาที่ร้านแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนสื่อสารออกไปเลยนะวันนี้ว่าผมช่วยไม่ได้ทุกคนเพราะนั้นวันนี้มากลางเลยช
แต่ว่าด้วยประสบ เออ อืมั
ดเจนผมเล่นแบบนี้คุยกับตัวเองยังไม่รู้เรื่องเลยทีที่แล้วก็ เห็นพี่เขาส่งรูปพระบูชามาแล้วโหแล้วสนุกดีครับได้เดินทางได้ดูนี่นั่นอ๋อนี่แสดงว่าทำการบ้านแล้วก็ขึ้นมาว่าเอ้ยนี่เขาเล่นกันก็เลยแยกออกมาไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกว่าการเก็บพระเนี่ยถ้าเราเอาทิชชู่ใส่ในเหรียญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามเนี่ยทิชชู่เนี่ยมีความบาดผิวนิดนึง
อ๋อ
โดยส่วนตัวผมเองหรือว่าคนที่เล่นพระเขาจะไม่ใช้ทิชชู่ใส่บนหน้าพระแต่ว่าจะใช้เป็นถุงพลาสติกหรือถุงซีลแบบเนี้ย
อ๋อครับ
เปรยๆเลยแล้วก็อาจจะวางในที่ที่มันปลอดภัยจะดีกว่าวางไว้ใส่ทิชชู่เพราะว่าทิชชู่ทำให้จมูกเป็นรอยได้ในพระทองคำเงินผมจะไม่ให้ลูกทีมผมเวลาส่งพระให้ลูกค้าจะไม่ให้ใส่แบบนั้นเลยใช่อันนี้คือสำคัญอ่ะอย่างอันเนี้ยคือรุ่นดังของศูนย์เก้าก็คือถ้ามีสถูปกรรมการแบบนี้ถ้าแท้เนี่ยก็คงเป็นแสนซึ่งอันนี้ไม่ดีอันไหนไม่ดีวันนี้อยากให้เห็นงานที่แบบว่า
อืมอืม
ถือว่าเป็นวิทยาทานนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่อย่างที่เราคุยกันไว้ก็คือมีติดมาจริงๆเพราะว่าคนใต้โดยมากไม่พลาดครับไม่พลาดถ้าเป็นคนยุค สี่สิบห้าสิบ ปีเหรียญเสมารุ่นสามปู่ทวดองค์นี้สึกมากใช้จริงๆปอกมะม่วงได้
<laughs> ผม
เขาเปรียบเปรยกันจริงๆเพราะว่าในสมัยก่อนผมผมบอกว่าบางปอกมะม่วงได้เอาเขาดูดิปอกมะม่วงได้ล่ะบางจริงใช่เป็นแบบนั้น
อืม ใช้จนแบบบาง คือที่ผมพยายามแยกรายละเอียดคือส่วนหนึ่งผมอยากรู้จักด้วยไงทำการบ้านผมเออเนี่ยพอดีผมดูจากในรายการที่ทางคุณบุญทำถือว่าใช้ได้นะเออผมต้องการแบบเนี้ย
ดีมากเลย แล้วต้องการอะไรรู้ป่ะผมต้องการที่แบบได้ได้วันนี้ได้มาดูพระแบบนี้ได้มาถ่ายเหรียญนี่โดนยิงมาไม่รู้ใครเอาไปยิงมาดูดินี่คือของจริงเลยนะเราเจอกันแบบของตรงๆเลยเนี่ยยิงมาเนี่ยไอ้แบบนี้ก็จะชอบส่งมาบ่อยเป็นหลวงพ่อปานไก่หางพวงที่พิมพ์
ต้องการแบบเนี้ย
ไก่จะอ้วนกว่าปกตินิดนึงแล้วก็เป็นของบนเฮ้ยอันนี้ผมพูดตรงๆเลยคือมันเป็นเก๊เก่าจริงๆผมพยายามสื่อสารออกมาให้ได้จะได้ไม่สับสนวิชากะลานี่เป็นวิชาที่บอกตรงว่าลึกลับโคตรๆวิชานี้ทุกคนรู้อยู่แล้วอันเนี้ยคือกะลาอาจารย์ปิ่นศิลปะตะพุกนี่ตัวจริงนะวันนี้ได้รับเงินแน่นอนชิ้นเนี้ยเพราะผมจะซื้อกลับนี่คือศิลป์อาจารย์ปิ่นแล้วถ้าเทียบกับกตะกี้รู้เลยเนาะ
อืม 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 ครับ
ว่ามาคนละที่เจ้าของก็บอกพร้อมกันเลยคลิปนี้เราดูพร้อมกันนะครับผมตั้งใจดำเนินรายการให้มีความรู้ให้เกิดความรู้ให้มากที่สุดอย่างอันนี้คือเป็นก๊อปปี้ของหลวงพ่อน้อย
อ๋อ
นะครับเป็นก๊อปปี้หลวงพ่อน้อยเห็นถ้าสังเกตความแห้งเก่าของกะลานี่จริงๆถ้ามีตัวแท้อยู่เนี่ยจะรู้เลยคนละเรื่องความรู้ของเรื่องกะลาอาจารย์ปิ่นเดี๋ยวผมจะเอามาแจ้งให้กับ เอฟซี
อ่า
สนุกนะ
อืม
มันผมจะมานั่งรื้อประวัติให้พี่เนี่ยพระพวย
อ๋อ
ขอลูกใครไม่มีลูกขอลูกอ่ะไปดิพระพวยอ่ะดีนะ
อืม อืม อืม
เชิญเลยสุดยอดไปเมืองนครนะครับอย่าลืมพระเครื่องบอกอะไรเราได้หลายอย่างอยู่ที่คนตีค่าอยู่ที่คนสื่อสารออกมาวันนี้ผมมาสื่อสารให้เจอน้ำเต้าหลวงพ่อสดลูกเนี้ย
อืมสุดยอด อืม อืม อ๋อรู้เลย
ขาวดำ
อืม
แท้นับหนึ่ง
โอเค
ครับผม เนี่ยมาเจอล็อกเก็ตพ่อเต๋ปัจจุบันก็ขายได้แล้วซึ่งสมัยก่อนก็เป็นของแจกไม่มีมูลค่าปัจจุบันในกลุ่มก็เล่นเป็นพันแล้ว
อ๋อ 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 อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ ใช่ผมเห็นพี่มีกุมารพ่อเต๋แล้วพี่ไปเช่ามาจากไหนอะ
เหมือนว่า ก็ต้อง ก็ต้อง คุณพ่อแหละ
คุณพ่อมีเหรอวันนี้เดี๋ยวเราได้เห็นกุมารพ่อเต๋รุ่นสี่ผมเห็นมาตั้งแต่ในภาพเมื่อวานแล้วโอ้โหนี่วันนี้เรามาพระบูชาในอย่างแรกสุดเลยเราเจอกุมารรุ่นสี่หลวงพ่อเต๋ พี่จุกวัดสวนหลวงครับหนึ่งนะขออนุญาตนะวัวรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม แบบนี้ผมก็รับเช่าเหมือนกันนะครับ บาทน้ำมนต์พ่อแช่มเนี่ยฮะ นี่พ่อแช่มทั้งชุดเลยฮะ วัดดอนครับ ที่คุณพ่อบอกว่าพายเรืออยู่แถวแม่กลองเนี่ยได้พ่อคงมาด้วยเหรอ พ่อคงบางกะพ้อม
เออรับมาจากมือ
สภาพสึกสภาพใช้หน่อยแต่เม็ดตายังคมอยู่ใช้ได้เลยสภาพแบบนี้ยินดีรับเช่าหลักแสนนะ
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญแปดสองหลวงพ่อเดิมเนาะหนังสือโค้ง หนังสือตรงดอกจันตรงนี่คือหนังสือตรงดอกจันตรง
ครับ
ให้ได้ชมกันหลายๆท่านอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ชมในพระของแต่ละท่าน
ครับ
มีชินราชก้ามปูครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อา
คือพระดีของของคนยุคเก่าจริงๆคือไม่จำเป็นต้องแพงเนาะ
ใช่
แต่ว่าเลี่ยมทองแล้วก็แขวนได้ใช้จริง
ใช่ ถ้าศรัทธาใช่ไหมศรัทธาเออ
ศรัทธา นั่นเกิดจากศรัทธาจริงๆ หลังจากวันนี้นะครับที่เราดูพระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุยเจรจาจบราคาไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พระองค์ไหนที่ไม่ได้ออกเนี่ยแต่ว่าเป็นพระที่ดีผมนำมา present ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับมีเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนอแตกแบบนี้ใครมีก็รับเช่านะมีพระรอดเก้าเจ็ดนะครับวันนี้คุณอายังไม่ได้ออกให้แต่ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายๆหนึ่งองค์ นะครับผมมีเหรียญหัวโตนะครับรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ซึ่งต้องเรียกได้ว่าถ้าใครมีในพระแบบนี้คือพระขึ้นเงินสดแต่ต้องเป็นพระแท้นะแต่ต้องเป็นพระแท้เท่านั้นนะครับมีหลวงพ่อโสธรปีเก้าเจ็ดสองหน้าพิมพ์หกเจ็ดหกเจ็ดนะครับมีวัดระฆังหลังค้อน ติดไว้ให้ชมด้วย อ่ะองค์สุดท้ายครับหลวงปู่เต็มวัดนิมมานนรดี บางแคนี่นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันวันนี้หวังว่าจะได้รับความรู้และสาระดีๆไม่มากก็น้อยสำหรับผมแล้วก็ทีมงานทำให้ในวันนี้นะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าทุกท่านสวัสดีครับ
ยินดีให้คำปรึกษาด้านการซื้อและการขายเกี่ยวกับวัตถุมงคล และยังรับเช่าให้เช่า พระบูชา พระทองคำ พระเครื่อง หรือวัตถุมงคลต่างๆ และของเก่าโบราณ สามารถเดินทางมาติดต่อได้ที่ตึกยูเนียนทาวเวอร์ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่ชั้น G หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมา สามารถส่งข้อมูลมาได้ที่ LINE แอด แอดบูมจักรเพชรได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ